อันนี้บ้านพี่กู้เหรอ ใช่ป่าวะบ้านพี่กู้ป่าวะ คือถ้าพี่กู้แกยากจนจริงๆเนี่ยแกก็มีความทะเยอทะยานมากนะที่จะขึ้นไป ไปอยู่บนจุดที่สูงกว่านี้ได้อะ คือแกมีความตั้งใจดีนะความตั้งใจแกสูงมากเลย อยากรู้จังตอนจบพี่กู้จะเป็นยังไง อาจจะเป็นจอมยุทธที่เก่งกาจก็ได้นะครับ คาซีนครับ
哟，顾大公子，
ท่านกู้
你可
มัน
ท่านกลับมา
总算是
มีระบบตลาดไหมครับ
แล้วจริงๆเหรอ
怎么着？
วันนี้จ่ายค่าเช่าหรือยังโอ้โหชีวิตท่านกู้แม่งโคตรน่าสงสารเลย
房租今天拿出来了吧？
还没筹到钱，
ระบบตลาดมีเหรอ
能不能再宽限几天？
เออยังวางแผนหาเงินไม่สำเร็จน่ะ ขอเวลาอีกหน่อยได้ไหม โอ้จานกู้
宽限？你当我这儿是相国寺啊？
ผ่อนปรนอย่างนั้นเหรอเจ้าคิดว่าที่นี่คือวัดเซียงกัวหรือไง
专供你这尊大菩萨。拿上你的东西，
เอาของของเจ้าไปแล้วก็รีบไสหัวไปซะเอาอีนี่อยากโดนตบไปเออไม่ใช่ไม่ใช่อุ๊ย
赶紧给我滚！
โอ้โหแล้วเอามาโยนอย่างนี้เลยเหรอ
มีครับแต่ยังไม่เข้า
เอามาโยนอย่างนี้เลยเหรอ เนี่ยกูสงสารพี่กู้อ่ะ
人都有难处，
ทุกคนก็มีช่วงเวลาที่ยากลำบากทำไมถึงไม่ยอมยืดหยุ่นกัน
就不能再通融通融？
他不交租，我一家老小都得喝西北风，我就没有难处。
อีกอะ ไม่จ่ายค่าเช่าครอบครัวข้าก็ต้องอดตายนะสิเออ
要不是看你以前做过探花，
ทุกคนก็ต่างมีเหตุผลนะเนาะ
指不定哪天还能翻身提携提携，早就把你赶出去了。没钱就别在京城混了，
ไม่มีเงินก็มาอยู่อย่ามาอยู่ในเมืองหลวงรีบเก็บผ้าปูที่นอนกลับบ้านไปซะ
趁早卷铺盖滚回老家去吧。
我给你钱。
ข้าจะให้เงินเจ้าเอาเอาดิ เอาดิ
咱们商量商量，
เรามาคุยกันเถอะ
反正今晚你这房子也租不出去，
ยังไงคืนนี้บ้านหลังนี้ก็ไม่ใช่ก็ไม่มีผู้เช่า
我这有一百文，
ข้ามีเงินหนึ่งร้อยเหรียญเจ้าเอาไปแล้วขยายเวลาให้ข้าอีกหนึ่งคืน
不如你收了去，再宽限一晚上好了。
就一晚，
แค่คืนเดียวนะ
这一天天的碰见的都是什么人呢？
อ่า
真晦气！改天得去相国寺烧炷香。
คือเรามาซื้อเวลาให้พี่กู้นะครับ
多谢。
ขอบคุณนะ
เสียงมีแต่จีนหรอครับ
ใช่ครับผม ผมอยากให้มีภาคไทยเหมือนกันเจ้าเคยช่วยข้าไว้ไม่ต้องตอบแทนหรอก
你也救过我，不必言谢。对了，你欠了他多少天的房租？
เจ้าติดค่าเช่านานกี่วันแล้วอ่ะ
半个月，
ครึ่งเดือนสองร้อยห้าสิบเหรียญทองแดง
两百五十。
才二百五十文。
แค่สองร้อยสิบเหรียญทองแดงเองเหรอ
你明明等着钱用，刚才那二两银，
กำลังต้องการเงิน แล้วเงินสองตำลึงเมื่อกี้
岂能因斗米折腰？
จะให้ข้าก้มหัวเพราะข้าวไม่กี่ถังโอ้โห
ผมนึกว่ามีอังกฤษด้วย
我帮你收拾东西吧。
ข้าจะช่วยเจ้าเก็บของนะ <coughs> คือพี่กู้แกลำบากนะเว้ยคือคือชีวิตแกนะแม่งลำบากเลยแต่คือไอคนที่มา